อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องของจรัญ Channel กินแซ่บ นะคะทุกคนและกดกระดิ่งกิ๊งๆกันด้วยนะคะ
ผัดผักกาดดอกใส่หมูกรอบ ร้อนๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับสีสันครับน่าทานไหมครับ สวัสดีครับนะทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาทำ ผัด นี่นะครับหมูกรอบนะครับ นี่นะครับ ผัดผักกาดดอก ใส่หมูกรอบนะครับนะครับหมูกรอบกำลังจะทอดอยู่ครับ นะครับผักกาดดอกสวยๆเลยครับ นี่นะครับหมูกรอบของเรามาทานด้วยกันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับ ผัดผักกาดดอกใส่ หมูกรอบหมูกรอบทำเองนะครับ นี่ครับ ครับนี่นะครับนะนะครับหมูกรอบเราก็เริ่มเหลืองแล้วครับ ครับหมูกรอบทำเอง อ่า นะครับ ครับหมูกรอบเสร็จแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาหั่นหมูกรอบกันเลยครับ หั่นหมูกรอบไปผัด นะครับ กรอบมากๆเลย ครับนะนะครับนี่ครับหมูกรอบของผมก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเตรียม พริก ผัดกันนะครับ วันนี้จะทำ ผัดผักกาดดอกใส่หมูกรอบนะครับหมูกรอบทำเองนะครับ น่าทานไหมครับหมูกรอบ นะครับนั่นนะครับเราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับวัตถุดิบก็นี่ครับ จะมี หมูกรอบ ผงชูรสรสดีน้ำปลา ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาล นะครับพริกผัด ก็มีพริกแห้งตำแล้วนะครับกับกระเทียม นะครับ ผักกาดดอก เด็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มผัดกันเลยนะครับ นะครับ มาครับมาเริ่มผัดกันเลยครับ ครับนั่นนะครับ น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับเรามาเริ่มผัดพริกกันเลยครับ นะครับ ผัดพริกให้หอมๆเลยครับ พอพริกเราเพิ่มหอมแล้วนะครับแล้วก็เอาหมูกรอบลงก่อนเลยนะครับ ตามไปด้วยน้ำมันหอยครับ จะกะเอาเลยนะครับสูตรผมจะปรุงก่อน แล้วแต่ใจชอบนะครับ ครับซีอิ๊วขาวครับ รสดีครับ ผงชูรสครับ น้ำตาลครับ น้ำปลาครับ นะครับสีสันหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับน่า น่าทานไหมครับ โอเคครับนะนะครับจะเอา ผักกาดดอกลงแล้วนะครับ นี่ครับผักกาดดอกของเราครับขออนุญาตใช้มือเลยนะ ครับเต็มกระทะนะครับ เดี๋ยวผักก็ยุบแล้วครับ ช่วงนี้เราก็ค่อยๆคนนะครับ ครับนะนะครับเนี่ยครับผักก็เริ่มยุบครับ สีสันน่าทานไหมครับผมก็จะขอปิดฝาหม้อไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อีกสักแป๊บหนึ่งเราค่อยมาเปิดนะครับ ครับนะนะครับมาครับเรามาเปิดฝาหม้อด้วยกันเลยครับปั๊บนี่ครับหน้าตาน่าทานไหมครับ ผัดผักกาดดอกใส่หมูกรอบ นี่ครับน่าทานไหมครับเขามีผัดคะน้าหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ ผักกระเฉดหมูกรอบ ของเราเป็นผักกาดดอกหมูกรอบนะครับมาทานด้วยกันนะครับ ร้อนๆเลยครับนี่ครับ ผักกาดดอกหมูกรอบ หน้าตาน่าทานไหมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ช่องจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับทุกคนครับ มาครับมาทานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตักใส่จานเลยนะครับแล้วเรามา ทานกันครับ โอเคครับเรามาตักใส่จานกันเลยครับ นี่ครับสีสันครับน่าทานไหมครับ ครับนะนะครับนี่ครับผัด ผักกาดดอก ใส่หมูกรอบ หน้าตาสีสันน่าทานไหมครับ สูตรจรัญ Channel กินแซ่บนะครับอย่าลืมนะครับกด sub ให้กันด้วยนะครับ ครับครับมาครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ข้าวสวยเม็ดสวยๆนุ่มๆ หน้าตาสีสันน่าทานไหมครับ ผัด กับผักกาดดอก หมูกรอบพร้อมขึ้นโต๊ะนะครับ มาครับเรามาทานกันเลยครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ